ปฏิจจสมุปบาทแห่งการขาดที่อิงอาศัยสำหรับวิมุตติญาณทัสสนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อทุศีล มีศีลอันวิบัติแล้ว อวิปปิสาร ความไม่ร้อนใจ ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่ออวิปปิสารไม่มี ความปราโมทย์ของผู้มีอวิปปิสารอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อความปราโมทย์ไม่มี ปีติของผู้มีความปราโมทย์อันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อปีติไม่มี ปัสสัทธิของผู้มีปีติอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อปัสสัทธิไม่มี สุขของผู้มีปัสสัทธิอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสุขไม่มี สัมมาสมาธิของผู้มีสุขอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิไม่มี ยถาภูตญาณทัสสนะของผู้มีสัมมาสมาธิอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อยถาภูตญาณทัสสนะไม่มี นิพพิทาของผู้มียถาภูตญาณทัสสนะอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อนิพพิทาไม่มี วิราคะของผู้มีนิพพิทาอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อวิราคะไม่มี วิมุตติญาณทัสสนะของผู้มีวิราคะอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้ ซึ่งมีกิ่งและใบอันวิบัติแล้ว สะเก็ดเปลือกนอกของมันก็ไม่บริบูรณ์ เปลือกชั้นในก็ไม่บริบูรณ์ กระพี้ก็ไม่บริบูรณ์ แก่นก็ไม่บริบูรณ์ด้วย นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อทุศีล มีศีลอันวิบัติแล้ว อวิปปิสารก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่ออวิปปิสารไม่มี ความปราโมทย์ของผู้มีอวิปปิสารอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อความปราโมทย์ไม่มี ปีติของผู้มีความปราโมทย์อันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อปีติไม่มี ปัสสัทธิของผู้มีปีติอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อปัสสัทธิไม่มี สุขของผู้มีปัสสัทธิอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสุขไม่มี สัมมาสมาธิของผู้มีสุขอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิไม่มี ยถาภูตญาณทัสสนะของผู้มีสัมมาสมาธิอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อยถาภูตญาณทัสสนะไม่มี นิพพิทาของผู้มียถาภูตญาณทัสสนะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อนิพพิทาไม่มี วิราคะของผู้มีนิพพิทาอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อวิราคะไม่มี วิมุตติญาณทัสสนะของผู้มีวิราคะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย ฉันนั้นเหมือนกัน ต่อไปนี้มีข้อความที่ทรงแสดงโดยปฏิปักขนัย คือเป็นเรื่องของฝ่ายที่มีศีลสมบูรณ์ มีที่ตั้งอาศัยสมบูรณ์ มีผลตรงกันข้ามจากฝ่ายทุศีลจนตลอดสายโดยทำนองเดียวกัน หากแต่เป็นปฏิปักขนัยคือตรงกันข้าม ทั้งในส่วนที่เป็นอุปไมย ตัวเรื่อง และส่วนที่เป็นอุปมาที่นำมาเปรียบเทียบ อีกในหนึ่งซึ่งตรัสไว้ในที่อื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสติสัมปชัญญะไม่มี หิริและโอตตัปปะของผู้มีสติสัมปชัญญะอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อหิริและโอตตัปปะไม่มี อินทรียสังวรของผู้มีหิริและโอตตัปปะอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่ออินทรียสังวรไม่มี ศีลของผู้มีอินทรียสังวรอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อศีลไม่มี สัมมาสมาธิของผู้มีศีลอันวิบัติแล้ว ก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิไม่มี ยถาภูตญาณทัสสนะของผู้มีสัมมาสมาธิอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อยถาภูตญาณทัสสนะไม่มี นิพพิทาวิราคะของผู้มียถาภูตญาณทัสสนะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อนิพพิทาวิราคะไม่มี วิมุตติญาณทัสสนะของผู้มีนิพพิทาวิราคะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้ ซึ่งมีกิ่งและใบอันวิบัติแล้ว สะเก็ดเปลือกนอกของมันก็ไม่บริบูรณ์ เปลือกชั้นในก็ไม่บริบูรณ์ กระพี้ก็ไม่บริบูรณ์ แก่นก็ไม่บริบูรณ์ด้วยนี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสติสัมปชัญญะไม่มี หิริและโอตตัปปะของผู้มีสติสัมปชัญญะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อหิริและโอตตัปปะไม่มี อินทรียสังวรของผู้มีหิริและโอตตัปปะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่ออินทรียสังวรไม่มี ศีลของผู้มีอินทรียสังวรอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อศีลไม่มี สัมมาสมาธิของผู้มีศีลอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิไม่มี ยถาภูตญาณทัสสนะของผู้มีสัมมาสมาธิอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อยถาภูตญาณทัสสนะไม่มี นิพพิทาวิราคะของผู้มียถาภูตญาณทัสสนะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย เมื่อนิพพิทาวิราคะไม่มี วิมุตติญาณทัสสนะของผู้มีนิพพิทาวิราคะอันวิบัติแล้วก็ขาดที่ตั้งอาศัย ฉันนั้นเหมือนกัน ต่อไปนี้มีข้อความที่ทรงแสดงโดยปฏิปักขนัย คือเป็นเรื่องของฝ่ายที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีที่ตั้งอาศัยสมบูรณ์ มีผลตรงกันข้ามจากฝ่ายมีสติสัมปชัญญะอันวิบัติ จนตลอดสายโดยทำนองเดียวกัน หากแต่เป็นปฏิปักขนัย คือตรงกันข้าม ทั้งในส่วนที่เป็นอุปไมย และส่วนที่เป็นอุปมา